สวัสดีจ้า <laughs> เลาะเบิ่งป่าฝนตกบางมือสองมือนะคะเห็ดออกพี่น้องจ้า บ่ได้ตั้งใจมาเก็บดอก แต่ว่าผ่านมาทางนี้เลาะเบิ่งกันบ่ค่ามีเห็ดออกเนาะ ย่างเบิ่งพี่น้องจ้าบ่ค่ามีเห็ดออกเลาะเบิ่งจ้า ว่าสิมีเห็ดออกบ่มันซุ่มแหมฝนตก มือสองมือตกลิ้นก็ตก เลาะเบิ่งนำกันพี่น้องบ่ค่ามีเห็ดให้เก็บ แม่มดโอ้ฝนตกเพิ่นละออกอีกพี่น้องจ้ะ สองดอกละมีดข่อยบ่ได้ตั้งใจมาหาเห็ดอีกแล้วพี่น้อง <laughs> เดี๋ยวหามีดก่อน บ่ได้ตั้งใจมาหาอีหลีเด้พี่น้องข่อยย่างมาแต่ธุระข่อยแล้วแวะเข้ามาเบิ่ง เบิ่งกันหน้าคาเห็ดออกอีกพุ่นนะ ออกอีหลีเห็ดผึ้งตับ แม่นบ่หั่น เพิ่นก็ดอกดำดำบูแม่นอีหลีพี่น้อง นี่ ว้าได้กินแกงเห็ดแซ่บแล้วมื้อนี้ยายแม่ ดอกหนึ่ง ยังกัดเพิ่นนี่ พุ่นน่ะ พี่น้องจ๋ามาเด้อเก็บเห็ดนำยายแม่ มันละออกอีกฝนตกลิ้นเนาะ เพราะว่ามันสิบ่ออกพี่น้องพู้นนะ เห็ดผึ้งแม่มด เห็ดผึ้งตับ เคี่ยวกรุบกรุบกรุบนี่พี่น้อง ต้มทิ่มจากน้ำนึงเขาจังแกง ต้มจัก15 นาทีแล้วเขาจังแกงพี่น้องเห็ดนี่กินแซ่บ เอากันพี่น้อง พี่น้องเมืองสองดอกนี่มาเด้อพี่น้องมาเก็บเห็ดนำยายแม่ งามงามงามเห็ดออกอีกแล้วตัวนี้ เน่าขามันตัดออก ได้เก็บเห็ดผึ้งอีกแล้วพี่น้องจ้า ดีเด้อต้องมีมีดมาติดกระเป๋ามานำนี่ ขนาดว่าบ่ได้มาตั้งใจเด้นี่ มีดยังติดรถมานำอยู่นี่ได้ สองดอก เห็ด เห็ดผึ้ง เห็ดผึ้งขาลายนี่พี่น้องนี่ดอกหนึ่งนะ เออ ดอกหนึ่งแต่ว่าเพิ่นอันเฒ่าแล้วนี่ นี่เฒ่าแล้วนี่ ปล่อยเพิ่นไว้ซะ เออ ออกงามนี่สองดอก ผึ้งขาลาย ออกสองดอกก็ออกเป็น นี่พี่น้องดอกหนึ่ง ดอกหนึ่งนะ เห็น เออ ผึ้งขาลาย ได้สี่ดอกแล้ว เห็ดอีหยัง เห็ดผึ้ง เห็ดผึ้งพี่น้อง เห็ดผึ้ง พี่น้อง แล้วมึงเนี่ย งามคักเนาะ โอ้ เห็ดผึ้งเด้นี่ ได้เห็ดผึ้ง ดอกหนึ่ง ได้เห็ดผึ้งฝนตกแล้ว ว่างหันเนาะ ย่อยมาสองสามมื้อเลยพี่น้องจ้ะ โอ้ แกงเคี่ยวปุดปุดปุด เห็ดผึ้ง เขียวปุดปุดแล้วนี่พี่น้องนี่ ผึ้ง หาตื่มกันอีกพี่น้อง ตามพ่ออีก แล้วมึงเห็ดอันนี้พี่น้อง กินได้เด้อนี่พี่น้องจ้านี่ กินได้ บ่เบื่อจ้ะ แม่มีเคยเก็บไปกินหลายเทื่อแล้วนี่ ของแซ่บได้อีกแล้วพี่น้องพุ้นนะ ของแซ่บ ปานได้เห็ดละโงกบ้านเฮาพุ้นนี่พี่น้องนี่ แซ่บแซ่บพี่น้องนี่ ยายเมย์เคยเก็บเคยกินเด้อพี่น้องนี่ จั่งเก็บนี่ นี่ นี่สินะ โอ้ย มันบานแล้ว เอาไปปิ้งป่นพี่น้อง พู้น อันเห็ดละโงกบ้านเฮาพู้นนะ เอ้ย เสียดายเด้อเนาะ กินได้คือเก่า ไปล้างเอา พู้นน่ะ พุ่นน่ะพี่น้อง เป็นปนหนึ่งพุ่นเด้นี่พุ่นน่ะ พุ่นน่ะ ได้ปนหนึ่งพี่น้องได้ปนหนึ่ง นี่ได้คือดอกนี้คักนี่ นี่ปานเห็ดละโงกบ้านเฮาพุ่นยังกัดพุ่นนะ กินได้เด้อพี่น้องบ่เบียยายเมฆเคยเก็บเคยกินจ้ะ ได้ปน นี่เห็ดอะไร เห็ดผึ้ง เห็ดผึ้งพี่น้อง เห็ดอะไรนี่ เห็ดผึ้ง ยายแม่ถิ่มมีดอีกเลยเด้อพี่น้องบ่มีคนมีดตัดขาเห็ดผึ้งเหลือง ไปตามหามีดอีกก่อน ยามใดก็ยามนั้น เห็ดผึ้งเหลืองนี่แซ่บๆนี่พี่น้องบ่ขมเด้อนี่แซ่บแกงยำปุดๆๆ พอแล้วเบิ่งสองดอกนี่งามคักงามแน่เนาะ พุ่นน่ะ ตัวนี้จังแม่นเห็ดผึ้งขมนี่พี่น้องนี่ มันสิมีคล้ายๆกันอีกอันนึงอีกหันบ่ขมเด้พี่น้อง ตัวนี้ยังขมนี่กินได้คือกันจ้ะนี่ผ้าออกมันสิเป็นสีนี่เลยนี่เป็นม่วงเลย นี่ มันสิมีอีกอันนึงคล้ายๆกันผ้าออกแล้วก็ไอ้เป็นม่วงอันนั้นบ่ขมตัวนี้ขมพี่น้องกินได้ลางคนเพิ่นก็ว่าเพิ่นบ่กินว่ามันเบียเนาะ แต่สำหรับยายแม่กินจ้ะพี่น้องจ้ะนี่กินได้จ้ะ เลาะไปเลาะมาก็ได้แกงอีหลี บ่ตั้งใจก็ยังได้เห็นเพิ่นล่าเขาไปตั้งใจเก็บอีหลีบ่พอเด้พี่น้อง พุ่นน่ะ งาม อีกดอกหนึ่ง โดนแล้วเด้บ่ได้เก็บเห็ดผึ้ง แต่เก็บมา แต่ก่อนแต่ละดอกสองดอก งาม อ้ายเพิ่นละมักออกน้ำเดินจังซี่เนาะ เบิ่งแหน่ เนาะแต่เห็ดผึ้งพี่น้องอุ้ย หัวขาดด้วยสามดอก ดอกหนึ่ง เห็ดผึ้ง ดอกหนึ่ง เห็ดผึ้ง ดอกเน่าแล้ว ฝนตกฝนลิ้น หาเลาะเบิ่งพี่น้อง มีอีกบ่ เห็ดอีหยังโพดโพดนี่ นี่เป็นเน่าแล้วบ่นี่ โอ้บ่เน่าเทีย เห็ดผึ้ง ดอกบ่งาม อีกดอกหนึ่ง โอ้ย ว่าแต่เพิ่นสิบ่ออกเนาะ นี่ คันเฮามาตั้งใจหาอีหลีบ่พ้อ <laughs> เห็ดผึ้ง ยังกัดเพิ่น ตามหามีดยังบ่พ้ออยู่พี่น้อง ย่านได้กลับคืนไปหม่องเก่าพุ้นละ พู้นหม่องเก็บเห็ดผึ้งตับหม่องที่แรกพุ้นละ ลืมมีด ลมวอยๆ ใบไม้กำลังหล่น ฝนมาตกเทมๆ ลงไป สองสามมื้อ เห็ดก็ออกอีก พี่น้อง ก้อยเห็ด ก้อยเห็ดผึ้งที่เก็บมาน่ะจ้ะ เห็ดผึ้งแม่มด เห็ดผึ้งขม เห็ดผึ้งบ่ขม <laughs> ขมหน่อยๆ ก็ยังก้อยเห็ดนิวคานี่พี่น้อง เห็ดผึ้งแม่มดใส่กัน เห็ดผึ้งตับใส่กัน ส้มๆ จบปุ๊บปุ๊บปุ๊บ มาเด้อพี่น้องกินก้อยเห็ดนำกันจ้ะ ใส่บักนาว ใส่ข้าวคั่ว น้ำปลา เกลือ รสดี ชูรสล่ะพี่น้อง บ่ได้เฮ็ดให้เบิ่งจ้ะ หอมสะระแหน่ใส่ แล้วก็หอมชีฝรั่งใส่ แซ่บพี่น้องจ้า มาเด้อกินนำกันจ้า